ฮัลโหล สวัสดีครับ ขออนุญาตอัดวิดีโอนะครับ <laughs> แปลกขออนุญาตตัวเอง อ่ะ วันนี้นะครับมาคุยในเรื่องของ Power Automate นะครับ Power Automate เนี่ยมันทำให้ระบบการทำงานนะครับเป็น auto นะครับ ระบบที่เราเก็บข้อมูลไว้เราอยากให้มัน run auto นะครับ หรือว่าอยากให้มี action อะไรนะครับ ซึ่งเป็นการโต้ตอบแบบอัตโนมัตินะครับ เราสามารถใช้ Power Automate เนี่ยในการที่จะสร้าง process ตรงนั้นได้นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตในเรื่องของการสร้าง Mail Promotion นะครับ โอเค Mail Promotion เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับเราเข้ามาที่ site ของ Sales Template ศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัว Sales Template ศูนย์หนึ่ง เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น detail นะครับของ site ที่เราเนี่ย config ไว้สำหรับงานขายนะครับ ตัวหนึ่งเนี่ยของงานขายที่เราต้องทำก็คือว่าการส่งข้อมูลให้กับลูกค้านะครับ ส่งข้อมูลลูกค้าที่เราที่เราคุยกันไว้แล้วนะครับ เคยยื่นข้อเสนอนะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งเราอยากที่จะส่งข้อมูลให้เขาซ้ำนะครับ ตัว Power Automate นะครับจะมาช่วยเราในจุดนี้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ ตัวของ Power Automate นะครับ ผมก็คือหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือ Power Automate นะครับ ตัว site นะครับที่เราสร้างไว้นะครับใน site sales เนี่ยนะครับ อันนี้คือ site content นะครับ ซึ่งผมสร้างตัว library เพิ่มขึ้นมาก็คือ promotion document นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัว account lead นะครับ account lead มีอยู่แล้วนะครับ ก็คือตัวเดิม โอเค ตัวของ account lead เป็นอย่างนี้นะครับ อ่า อันนี้คือ account lead ที่เราบันทึกในเรื่องของ account ที่เราคุยกับลูกค้าอยู่นะครับ ตัว account เนี่ยนะครับจะมีข้อมูลสำคัญก็คือมีอีเมลนะครับของคนที่เราติดต่ออยู่นะครับถ้าตรงนี้เนี่ยผมสร้างไว้เมลสามชื่อนะครับ เป็นของผมหมดเลยนะครับ ของ Fusion Gmail แล้วก็ Hotmail ต่อมานะครับคือเอกสารที่เป็นโปรโมชั่นนะครับ <coughs> เอกสารที่เป็นโปรโมชั่นนะครับ คือเอกสารที่เราที่เราต้องการที่จะส่งให้กับคนที่เขาคนที่เราต้องการนะครับ คราวนี้มีอะไรบ้างที่เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ก็คือ โปรโมชั่นเดทนะครับอ่านะครับก็คือเราจะส่งข้อมูลให้เขาวันไหนนะครับ ตัวของ year month นะครับก็คือเป็นชุดข้อมูลนะครับของ lead ที่มาในช่วงเดือนไหนนะครับ status job status นะครับ อันนี้เป็น subject mail นะครับ แล้วก็ตัว body นะครับสาม field แรกนะครับ จะเป็น field ที่เป็นเงื่อนไขนะครับ ในการที่จะเลือกเงื่อนไขในการส่งนะครับ ต่อมานะครับอีกสอง field นี้นะครับเป็น content นะครับ พร้อมกับส่งไฟล์ที่เป็นที่เราต้องการแนบเข้าไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสร้างโปรโมชั่นก่อนนะครับ วิธีการสร้างโปรโมชั่นนะครับ ก็คืออัปโหลดไฟล์นะครับ เราต้องการไฟล์ไหนเราก็ใส่เข้าไปนะครับ ว่าเราอยากได้ไฟล์ไหนนะครับ ตรงนี้ผมก็จะเป็น site หน้าแรกก็ได้นะครับ ผมเอาเอกสารใบนี้นะครับ เป็นรูปนะครับ ผมจะใส่รูปเข้าไป พอผมใส่รูปไปปุ๊บนะครับ ผมก็ต้องใส่เงื่อนไขนะครับ ที่ผมที่ที่จะส่งค่าออกไปนะครับ ผมจะใส่อย่างนี้ Promotion date นะครับ ก็คือเลือก เลือกวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบหก นะครับ โอเค ตัว subject นะครับ ก็ใส่ subject เข้าไป นะครับ ตัว subject ก็จะเป็น Mail Promotion นะครับ Promotion Text อันนี้ก็ตัว Promotion Text นะครับ อันนี้เราใส่ได้อิสระนะครับ ก็ใส่ได้ทั้งภาษาไทย นะครับ อ่าโอเค อันนี้ใส่ภาพเข้าไปไม่ได้นะครับ ของเยอรมันนะครับ เราจะเลือกของเดือนนี้นะครับ อืมก็คือเลือกของเดือนห้านะครับ โอเค field นี้ผมทำเป็น field choice ไว้นะ เพื่อให้มันสะดวกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันยังมี job status อีกอันหนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมสร้างไว้สำหรับ งานที่เรายังต้องรอคำตอบของลูกค้าอยู่นะครับ อันนี้ผมใส่เงื่อนไขเข้าไปอย่างนี้ โอเค อันนี้นะครับผมได้ละนะครับ คือผมจะส่งไฟล์ Microsoft นะครับ Promotion นะครับ ส่งภาพนี้ไปให้นะครับ โดยเลือกจาก เอ่อเป็น lead ของเดือน ห้า นะครับ อยู่ใน status ที่เป็น wait answer นะครับ ตัวของ subject นะครับ ใช้คำว่า Mail Promotion นะครับ ตัว body ใช้ว่าอิสระไทยนะครับ แล้วก็จะส่งไฟล์ที่เป็นเอ่อ picture เข้าไปด้วยนะครับ อันนี้ผมเตรียมเครื่องเนื้อหาแล้วนะครับ ที่ผมจะต้องการส่งเมล คราวนี้เราเข้าไปดูที่ตัว lead นะครับ ตัว lead นะครับ ก็จะมันก็จะเช็คนะครับว่าจะหาของเดือนห้านะครับ อ่า โอเค เดือนห้าก็ยังมีหลายอันนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะหาเอ่อ job status ที่เป็น wait answer นะครับ อ่า นะครับ ก็จะได้ละ wait answer นะครับ อืม โอเค นิดนึงนะครับ ครบละนะครับ ก็เงื่อนไขหลักๆที่เราเซตไว้นะครับ ก็คือ ช่วงของเดือนห้านะครับ แล้วก็เป็น status ที่เป็น wait answer นะครับ คราวนี้วิธีการรันนะครับ วิธีการรันเนี่ย ตัว flow ผมไม่ได้ผูกไว้กับตัว library นะครับ คือคุณไม่สามารถที่จะมาคลิกตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าต้องเข้าไปคลิกที่ Power Automate นะครับ ตัว Power Automate นะครับ จะมีฟังก์ชันด้านซ้ายชื่อว่า MyFlow อยู่นะครับ ตัวเมนูตรงนี้นะครับ จะเป็นที่รวบรวมนะครับ flow ที่เราเคยเรียกไว้นะครับ หรือว่า flow ที่คนอื่นสร้างไว้ให้เรานะครับ flow ที่ผมให้น้องสร้างไว้เนี่ยที่เขาแชร์มานะครับ มันอยู่ในชื่อว่า Team Flow นะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ เขาสร้างไว้ให้ละสองตัวนะครับ ก็คือตัวที่ผมจะใช้คือตัวนี้นะครับ เป็น instant คือต้องกด run เองนะครับ เวลากด run ปุ๊บ flow ก็จะวิ่งเลยนะครับ อันนี้ผมกด run นะครับ นี่ก็ run ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราจะไปดูในเรื่องของตัวรายละเอียดนะครับของ Flow นะครับ อันนี้คือที่ผมกด run นะครับ status เป็น running เห็นไหมครับ ตอนนี้ยังไม่ success นะครับ ระบบก็ยัง run อยู่นะครับ โอเค ต้องรอสักระยะหนึ่งนะครับ ก็จะมีเมลมาให้ผมนะครับ เมลเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สาม ที่นะครับ ที่แรกนะครับก็จะเป็นเมลที่เป็นของ Fusion นะครับ ผมคาดว่าน่าจะมาแล้ว เห็นไหมครับ มาแล้วนะครับ ตัวนี้ Mail Fusion พร้อมกับภาพ โอเคนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของอตัว Gmail นะครับ รอแป๊บหนึ่งอ่ามาแล้วนะครับ มาแล้ว ก็จะเป็นนี้นะครับ จะมีเมลนะครับมาเรียบร้อยนะครับ พร้อมกับชื่อคนที่เขาส่ง นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือที่ Hotmail โอเคนะครับ เรามาดูกันว่า Hotmail จะมาหรือยังเอ่ยอ่ะมาแล้วนะครับ โอเค นะครับ ระบบรันถูกต้องนะครับ อันนี้นะครับเป็นความสามารถของ Power Automate นะครับ ซึ่งผมอยากจะแชร์ว่าการทำล็อกข้อมูลนะครับบน SharePoint นะครับ เราสามารถเอาข้อมูลนั้นนะครับมาทำ Auto Process นะครับ ได้อย่างง่ายๆนะครับ ตัวนี้ที่ผมทำเนี่ยใช้เวลาแค่วันเดียวนะครับ ก็สามารถที่จะ config ให้เรียบร้อยนะครับ มีประโยชน์มากนะครับของการส่งเมลเตือน เพราะว่า กระบวนการส่งเมลเตือนเนี่ยเป็นกระบวนการที่ เซลล์อาจจะไม่ชอบทำนะครับ เพราะว่ามันเป็นกระบวนการที่มัน ไม่เป็นกระบวนซ้ำๆซากๆนะครับ การใช้ระบบ auto เนี่ยมันทำให้ประสิทธิภาพนะครับ การทำงานของเซลล์เนี่ยดีขึ้น เพราะว่าไม่ต้องมาเสียเวลาทำเรื่องพวกนี้นะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับในเรื่องของ Power Automate นะครับ โอเคครับ ขอบคุณนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ